หลังจากนั้นผมได้ไปร้านขายยาของ JP Pin ผมมาซื้อ
Welcome to J.P. Penn's Potion. I thought you were Miss Lawang.
สูตรปรุงยาที่ศาสตราจารย์วิสลีย์เนี่ยได้ ฝากซื้อไว้
Not that she deigns to come here.
นั่น คือน้ำยาวิแกนเวล นั่นเอง ที่นี่มีสูตร
Though I
ยามากมาย แต่สูตรที่ผมต้องการได้จริงๆก็คือยาพิษ
If you're anything like I
ผมจะปรุงแล้ว ก็เอาไปให้เจ้าเซบาสกิน ผมแวะลับขวานนิดหน่อยเพื่อความคม แต่ผมก็ไม่ได้เอามันไปด้วยหรอก แล้วก็ไปร้าน The Magic นี้เพื่อซื้อเมล็ดพันธุ์ที่ศาสตราจารย์วิสลีย์เนี่ยได้สั่งเอาไว้ ผมได้หาสมุนไพรที่มีฤทธิ์เป็นพิษ หรือว่าอาจจะเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์กล่อมประสาท แต่ผมก็หาไม่เจอเลย เพื่อผมจะเอาไปฝากเพื่อนรักเซบาสเตียนซะหน่อยนะแย่จังเลยนะ ในระหว่างกลับเนี่ยโอ้ผมเกือบลืม ผมต้องแวะร้านม้วนคาถาซะหน่อย เพื่อซื้อของให้ศาสตราจารย์วิสลีย์อีกแล้ว แกนี่มันขี้ฝากจริงๆเลย ผมเปิดร้านเข้าไป ผมนึกว่าผมเจอนิกฟิลลี่นั่งขายของอยู่ ไอ้ตายเถอะหน้าเหมือนกันจริงๆเลย ถ้ามีผ้าปิดตานี่ฉันคงเชื่อไปแล้วไอ้เจ้าเซบาสเนี่ยมันได้บอกผมว่า เอ้ยถ้าแกซื้อทุกอย่างครบแล้วนะเว้ย มาเจอที่กลางเมืองนะ ฉันจะยืนรออยู่ตรงนั้นเนี่ยอะไรอย่าสายแน่นอนครับว่าผมได้แวะไปดูรอบๆหมู่บ้านนี้ก่อน แวะทำ puzzle เก็บกระดาษเอาผีเสื้อมาส่งว่ายน้ำเรื่อยเปื่อยเลยปล่อยให้มันรอไปก่อน ผมไม่รีบนะหวังว่าแกจะรอฉันได้นะเซบาส แล้ววันที่หนึ่งก็จบไป
Accio. Lumos. Accio. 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 Revelio. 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 Accio.